ในที่สุดค่ะราคาทองคำในประเทศก็ทะยานพุ่งแตะ 50,000 บาทต่อบาททองคำแล้วค่ะ ผ่านมาแค่ 3 เดือนของปี 2568 ภาพรวมของราคาทองคำเพิ่มขึ้นถึงกว่า 8,000 บาท จะเท่าๆกับปี 2567 ทั้งปีแล้วค่ะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือธุรกิจร้านทอง เมื่อราคาทองคำปรับเพิ่มสูงขึ้น ร้านทองซึ่งมีรายได้ส่วนหนึ่งมาจากค่ากำเหน็จที่ขายทองรูปพรรณยังจะมีคนซื้อทองอยู่หรือไม่ อนาคตของร้านทองจะยังสดใสอยู่หรือไม่ Money Trick กับอิงโคจพันธ์จะมาเล่าให้ฟังค่ะ หยิบยกงานวิจัยนะคะเรื่องธุรกิจร้านทองมาจาก LH Bank ค่ะ ซึ่งเขามองว่าภาพรวมการเติบโตของธุรกิจร้านทองในปี 2568 นั้น มีแนวโน้มชะลอตัวลงค่ะ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่กำลังซื้อของคนยังคงอ่อนแอ ค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังคงมีปัญหาหนี้ครัวเรือนด้วยค่ะแน่นอนส่งผลโดยตรงต่อการซื้อทองรูปพรรณค่ะ เพราะว่าทองรูปพรรณถือเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยในช่วงที่เศรษฐกิจถดถอย แตกต่างจากทองคำแท่งที่สามารถซื้อไว้ลงทุนได้เป็นส่วนใหญ่ ส่งผลทำให้ร้านทองขนาดเล็กได้รับผลกระทบ และเป็นกลุ่มผู้เล่นที่มีมากที่สุดถึงกว่า 80% ของผู้ประกอบการทั้งหมดได้รับผลกระทบมากที่สุด หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2568 เป็นต้นมาค่ะ สมาคมค้าทองคำประกาศปรับขึ้นค่ากำเหน็จของการซื้อทองคำจาก 500 บาทเป็น 800 บาท ค่ากำเหน็จนะคะถือเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของร้านทองในการขายทองรูปพรรณ เพราะฉะนั้นค่ะจากสถานการณ์ทั้งหมดทำให้เห็นว่าทองรูปพรรณกำลังซบเซานอกจากนี้ค่ะยังส่งผลต่อแนวโน้มของผู้บริโภคด้วย เพราะว่าราคาทองที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้ ส่งผลทำให้หลายคนนำทองออกมาขายเพื่อทำกำไรมากกว่าที่จะซื้อทองใหม่ค่ะ ยิ่งเพิ่มแรงกดดันมากขึ้นเนื่องจากร้านทองส่วนใหญ่พึ่งพาค่ากำเหน็จเป็นรายได้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ตรงนี้เองเมื่อราคาผันผวนหรือปรับเพิ่มขึ้น หลายคนก็เลยหันไปซื้อทองคำแท่ง หรือว่าลงทุนในตลาดอนุพันธ์แทน ยิ่งทำให้รายได้ของธุรกิจร้านทองนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง อีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่ส่งผลกระทบต่อรายได้ของธุรกิจร้านทองคำก็คือการบริการขายฝากทองคำค่ะปัจจุบันโรงรับจำนำนะคะไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือว่าเอกชน มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้หลายๆคนไปใช้บริการมากกว่า การไปขายฝากทองคำไว้กับร้านทอง ตรงนี้เองค่ะทำให้รายได้ของร้านทองที่เคยได้จากค่าธรรมเนียมหรือการคิดดอกเบี้ย นั้นลดลง และส่งผลทำให้ธุรกิจร้านทองขนาดเล็กนั้นได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะร้านที่มีธุรกิจเสริมหรือว่ารายได้เสริมจากการบริการขายฝากทองคำค่ะ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆด้วยค่ะ อย่างเช่น มาตรการที่เข้มงวดขึ้น โดยเฉพาะการป้องกันการฟอกเงิน ตรงนี้เองค่ะ ถือเป็นต้นทุนของร้านทองขนาดเล็ก ที่มีทรัพยากรการตรวจสอบที่จำกัด โดยในปี 2567 มีการเลิกกิจการร้านทองสูงถึง 177 ราย สูงกว่าปี 2566 ที่อยู่ที่ 163 ราย สะท้อนให้เห็นถึงการแข่งขันที่สูงขึ้น และพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ซื้อทองหน้าร้านน้อยลง แต่หันไปพึ่งพิงการซื้อขายทองบนแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ ขณะที่ร้านทองขนาดใหญ่สามารถปรับตัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่หันไปพึ่งพิงแพลตฟอร์มออนไลน์มากขึ้น มีการซื้อขายทองออนไลน์เพิ่มมากขึ้น เปิดธุรกิจออมทองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์มากขึ้นด้วยเช่นกัน รวมถึงการเปิดให้ซื้อขายล่วงหน้า หรือว่า Gold Future ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไปจนถึง Gold ETF ก็สามารถทำได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังได้รับความนิยมจากนักลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ที่เข้ามาเก็งกำไรในช่วงที่ราคาทองนั้นทะยานพุ่งสูงขึ้น ซึ่งตรงนี้เองค่ะถือเป็นการกระจายความเสี่ยงในช่วงที่เศรษฐกิจยังคงมีความไม่แน่นอน ขณะที่การส่งออกทองคำก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะ ที่ให้ร้านทองขนาดใหญ่นั้นปรับตัวขยายฐานลูกค้าไปตามความต้องการของทองคำที่เพิ่มสูงขึ้น ทั้งในตลาดอินเดีย ตลาดจีน ตลาดตะวันออกกลางนะคะ เพื่อเป็นการทดแทนตลาดในประเทศ ไม่พึ่งพิงตลาดในประเทศเพียงอย่างเดียว แม้การที่ราคาทองจะยังคงทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุบสถิตินิวไฮรายวัน นักลงทุนยังคงมองหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำมากขึ้น ท่ามกลางความกังวลของเศรษฐกิจที่ยังมีความไม่แน่นอน ความกังวลของสงครามการค้า และความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ แต่อีกด้านหนึ่งค่ะ ร้านทองรายย่อยอาจกำลังมีลมหายใจที่รวยลิน เพราะทองรูปพรรณกำลังเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย และกำลังซื้อยังคงซบเซา ต้องจับตาดูค่ะว่าอนาคตของร้านทองตู้แดงเหล่านี้จะยังคงเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยนะคะ